อืม คนเก่าคนนั้นเขายังคิดถึงคุณอยู่เลยนะคะ เขาเงียบหายไปเลยใช่ไหมคะ เพราะเขามีความละอายใจเกิดขึ้นนะ จนเขาไม่กล้าติดต่อมาหาคุณนะคะ เพราะสิ่งที่เขาทำมันรุนแรงเกินไป เดี๋ยวแม่หมอจะมาขยายความไพ่ทุกใบให้ฟังนะคะ อ่ะ ไพ่ห้าถ้วยเลยเนี่ย คือเขามีความเศร้าแล้วก็ความผิดหวังนะคะ ถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นทะเลที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขาได้แต่มองย้อนกลับไปในความทรงจำ ความสุขที่เคยมีด้วยกันนะคะ และรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันล้มมันพังทลายลงไปนะคะ เพราะความผิดพลาดของเขาเอง เขารู้สึกถึงความสูญเสียที่ไม่สามารถกอบกู้คืนความรู้สึกดีๆให้คุณได้นะคะ เขารู้ดีว่าไม่มีคำขอโทษใดๆ ที่จะเพียงพอในการลบล้างความผิดที่เขาได้ก่อไว้นะคะ ไพ่เก้าดาบนะคะ ในตอนกลางคืนที่คุณนอนหลับอยู่อะ ตัวเขาดำดิ่งลึกลงไปนะคะ เหมือนคนฝันร้ายด้วยความทรมาน ทั้งคิดถึงทั้งเจ็บที่ไม่สามารถแสดงออกให้คุณรับรู้ได้ ความรู้สึกผิดมันทรมานใจเขามากๆนะคะ มันกัดกินหัวใจเขา ทำให้เขารู้สึกเหมือนจมอยู่ในฝันร้ายนะคะ ที่เขาไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้เลยนะ แล้วก็ไพ่สามดาบนะคะ ความเจ็บปวดที่เขาได้ทำไว้ เหมือนดาบที่แทงลึกลงไปในหัวใจนะคะ ความเจ็บปวดนี้ไม่ใช่เพียงแค่ของคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ความเจ็บนี้ก็เป็นของเขาเช่นกัน ที่ต้องทนทุกข์กับความผิดที่เขาไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะคะ แล้วก็ไพ่เฮอร์มิตนะ ในเวลาที่เขาอยู่คนเดียวเงียบๆ หลบซ่อนตัวจากโลกภายนอก เขาคิดพิจารณาไตร่ตรองความผิดพลาดของตัวเองอยู่นะคะ มันเป็นความสำนึกผิดที่ลึกซึ้งอยู่นะ เขาพิจารณาทุกแง่มุม ทุกคำพูด ทุกการกระทำของเขาเลยค่ะ และมีการตั้งคำถามกับตัวเองด้วยว่า เขาทำอะไรผิดพลาดจุดไหนตรงไหนบ้างอยู่นะคะ แล้วก็มีไพ่แปดถ้วยนะคะ การเดินจากไปในครั้งนี้ของคุณ เขารู้ค่ะว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากสำหรับคุณนะคะ และเขาเข้าใจด้วยว่าคุณคงต้องการทิ้งอดีตและความเจ็บปวดไว้เบื้องหลังนะคะ คุณคงไม่อยากอยู่กับเขาต่อไปแล้ว คุณไม่อยากอยู่ไปเพื่อทำร้ายหัวใจตัวคุณเองอีกแล้วค่ะ มีไพ่ Justice นะคะ เขายอมรับผลจากการกระทำของเขาอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ยอมรับเลยนะคะ เขายอมรับความผิดพลาดและผลลัพธ์ที่มันตามมาในภายหลังด้วย เมื่อไพ่ Justice ขึ้นมา นี่คือกรรมที่เขาต้องเจอนะคะ การกระทำที่รุนแรงในอดีตของเขา เหมือนเงาที่ตามหลอกหลอนเขาทุกครั้งนะคะ ที่เขาคิดถึงคุณขึ้นมา เขาจำเป็นต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้น และปล่อยให้คุณมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ และแน่นอนเลยว่าพอมันมีไพ่ The Wheel of Fortune King ถ้วย และ The Sun นะคะ แม้ความถึงเนี่ยมันจะยังอบอวลอยู่ในหัวใจเขานะคะ แต่เขารู้ดีค่ะว่าคุณสมควรได้รับความสุข ความสงบ เขาได้แต่ส่งจิตส่งใจ หวังว่าคุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ และพบกับความรัก ความสุขที่แท้จริง ตัวเขาเองค่ะมีความหวังอยู่นะว่าถ้าในวันหนึ่งเมื่อเวลามันผ่านไป ถึงวันที่ฝนหยุดตก แดดออกดวงอาทิตย์ส่องแสง คุณจะพบกับความสุขที่ไม่มีเขา แต่เป็นความสุขที่คนดีๆอย่างคุณสมควรได้รับอย่างแท้จริงนะคะ เขาจะคอยส่งความปรารถนาดีให้คุณทุกครั้ง ในเวลาที่เขาเห็นแสงอาทิตย์นะคะ เวลาที่เขาเห็นแสงอาทิตย์เนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณเป็นพระอาทิตย์ที่ไกลออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาได้แต่เฝ้ามอง ได้แต่เห็น แต่ว่าไม่สามารถจับต้องได้อีกแล้วนะคะ จบเศร้าแต่เข้าใจเนาะ มา มาดูต่อกันดีกว่าค่ะ ว่าไพ่ Oracle ข้อความของเขาเนี่ย เขาจะมีคำพูดอะไรที่อยากส่งถึงคุณบ้างนะคะ แล้วก็จะมาดูไพ่ราศีเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะ โดยแม่หมอจะเปิดไพ่ข้อความของเขาที่เขาอยากจะพูดคุยอยากจะบอกกับคุณ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้พูดออกไปนะคะ ขอสามคำพูดจากเขานะคะ โอ้ เนี่ยเลยค่ะ เขาเป็นคนทำลายความสัมพันธ์นี้ลงไปเองนะคะ แล้วเขารู้สึกเสียใจนะคะ โอ้โห สอดคล้องกับไพ่ห้าถ้วยอันนี้เลยนะ เขามีความสำนึกผิดอยู่นะคะ หากคุณคิดว่าคนคนนี้ไม่มีความสำนึกผิด ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีเลย ไม่จริงนะ ตอนนี้เขามีความสำนึกผิดอยู่ในใจของเขาเกิดขึ้นแล้วค่ะ ต่อมานะ อืม เขาต้องการรู้เหมือนกันนะคะว่าเขาสามารถมั่นใจได้ในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ แม่หมอคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีการคิดในเรื่องของการอยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาอาจจะไม่ค่อยแน่ใจแล้วค่ะว่าคุณจะต้อนรับเขาไหม คุณจะต่อต้านเขาไหมนะคะ เขามีความไม่มั่นใจสักเท่าไหร่หากเขาจะหวนคืนกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ และไพ่อีกใบหนึ่งค่ะฉันหวังว่าอนาคตภายภาคหน้านะคะ จะนำพาพวกเราให้มาอยู่ด้วยกัน เนี่ยเห็นไหมเป๊ะเลยเหมือนอย่างที่แม่หมอบอกเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะว่าเขามีการคิดในเรื่องของการอยากจะหวนคืนกลับมาอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ยังเป็นเรื่องของอนาคตภายภาคหน้านะคะ คงยังจะไม่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะ ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปค่ะ เพราะยังไงเนี่ยคุณก็ยังคงเป็นพระอาทิตย์ส่องแสงสว่างอยู่แล้วเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ในใจอยู่นะ ไม่เคยลืมเลือนคุณขนาดนั้นหรอกนะคะ ไม่ต้องน้อยใจไปนะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ราศีหรือว่าวันเกิดเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ ว่าพี่ไพ่เนี่ยเขาอยากจะส่งไพ่กองนี้ให้กับคนที่เกิดในราศีหรือวันใดมากเป็นพิเศษคะ มีราศีเมษนะคะ ราศีมังกรนะคะ ราศีพฤษภค่ะ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ใครก็ตามที่เข้ามาฟังเนี่ย แล้วรู้สึกว่ามันโดนใจนะ และอยากจะแชร์ประสบการณ์ อยากจะบอกเล่ากับแม่หมอ หรือบางคนอยากร้องไห้นะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ แม่หมอเป็นคนตอบคอมเมนต์เองนะคะ แล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์ด้วยความตั้งใจเลยนะ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และการติดตามของแม่หมอมากๆเลย แม่หมอดีใจมากๆนะคะ ที่ได้มาอ่านไพ่ให้ทุกๆคนนะ ยังไงก็ตามแต่ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของแม่หมอด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะ